คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็จะตามตัวเลข สูตรคำนวณมาใหม่นะคะ ท่านผู้ชมมาใหม่งวดแรกนะคะ จากมหาสารคามนะคะ เพราะว่าเมื่อตะกี้คุณพี่ก็โทรมาหาแอดนะคะ บอกว่าอยากจะมาแบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะ คุณพี่บอกว่าเข้ามาแล้ว สามสี่ งวดติดนะคะ งวดนี้คุณพี่ก็เลยมั่นใจมากนะคะ ท่านผู้ชมตัวเลขก็น้อยชุดนะคะ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไป ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะแอดละอองเองค่ะพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
มิว channel ค่ะพี่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มีสองช่องนะคะพี่
ครับสวัสดีทุกคนเหรอครับขอให้รวยๆวันนี้ครับจะปล่อยเด็ด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ขอให้รวยๆครับวันนี้
ค่ะพี่ คือคุณพี่อยู่ที่ไหนคะพี่
อยู่ที่สารคามครับผม
อ๋ออยู่ที่สารคาม
สารคาม อืมจะลงเป็นแนว
คือวันนี้อยากจะมาแบ่งปันแนวทางใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะที่ให้ช่องละออง channel กับช่อง
มิวใช่
มิว channel ได้เป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี ได้ นำตัวเลขไปเป็นแนวทางนะคะพี่
แนวทาง
ครับครับครับผม
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณพี่มากๆค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
เอ่องวดนี้เนี่ยเลขคำนวณครับ แน่นอนครับ
อ๋อ เป็นเลขคำนวณคือเข้ามาแล้วกี่งวดคะพี่
อืม
สามสี่งวดตรงๆเลยงวดผ่านมากับห้าศูนย์หกหนึ่งสองห้า
อ๋อค่ะ
เต็มเต็มตัวเดียวเลยไม่ต้องหลายตัวครับ
ค่ะพี่
อ๋อ
เอฟ ซีชอบค่ะ
ค่ะ
ถ้าแบบนี้ เอฟ ซี ชอบค่ะพี่
มาแบบตรงๆ ไม่ต้องไอ้นี่เลยเนาะ
ครับเลขฝันบางทีมันก็ไม่แน่นอนหรอกครับ
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนคำนวณคำนวณเนี่ยถ้าสูตรถ้าสูตรเด็ดก็เด็ด
จ้ะ
ถ้าสูตรไม่เด็ดก็ไม่เด็ด
ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่ก็มีหลายๆสูตรที่แอดนำเสนอไปแล้วค่ะ
ครับแต่ของผมมันเด็ดแน่นอน
อ่า
อ๋อ เด็ดแน่นอนใช่ไหมคะ
เด็ด
ฟันธงเนาะพี่เนาะงวดนี้
แล้วก็มีมีล่างด้วยบนไปด้วย
มีทั้งบนล่างใช่ไหมคะพี่
ครับล่างกับตัวเดียวเด็ดๆเลยงวดนี้
อ๋อคือ
โอ้ย เอฟซี ชอบเลยค่ะพี่
คือบนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
บนสองตัวล่างตัวเดียวเท่านั้นแหละเอา
ค่ะ
โอ
โอ้
เด็ดๆแฉนๆเลยครับ
อย่างนี้ชอบค่ะ
้สุดยอดไปเลยค่ะพี่ ชอบชอบค่ะ
<laughs>
แอดก็ชอบ เอฟซี
มัน
ก็ชอบค่ะ
มันไม่ มันไม่เยอะดีค่ะ
ครับเอาเด็ดๆเลยงวดนี้ปราบเจ้ามือเลย
ค่ะ อ๋อ แอดเตรียมเตรียมแล้วค่ะ
ค่ะ เตรียมพร้อมแล้วค่ะพี่
บนนะคะ บน
ไม่มีเลขวิ่งบอกพี่
วิ่งก็มีครับเพราะเป็นเลขสูตรต้องมีวิ่งอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะวิ่งบนนะจดวิ่งบนก่อน
วิ่งบน
วิ่งมันต้องมีแน่นอนแหละ
ค่
ค่ะ
เลข
ะ
อ่า แอด
โอ้ยถ้าถ้าแม่นจริงค่ะพี่
จ้า
เอฟ ซี ตามคุณพี่เพียบค่ะพี่
ค่ะ แอดพร้อมแล้วค่ะ
ผมรับประกันผมรับประกันได้เลยครับงวดนี้
ค่ะโอ้แน่นอน
โอ้เจ้าของสูตรรับประกันเนาะความแม่นยำเนาะ
ครับ
ความแม่นของเลข <laughs> ค่ะ
ค่ะ <laughs>
แอดพร้อมแล้วค่ะ
เลขเลขหลักเลขวิ่งเนี่ย
เลขวิ่งค่ะ
วิ่งสี่ครับเด่นสี่ตัวเดียวครับ
เด่นสี่ตัวเดียวเนาะ
โอ้ วิ่งสี่ตัวเดียว
ครับ ครับเอาเด่นเขียนเลยครับเอาตัวเดียวเขียนเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่
จับคู่ค่ะ
จับคู่ก็หกสี่ครับ
หกสี่โอ้ยตรงกับหลายเซียนอีกแล้วค่ะ
หกสี่นะคะ
<laughs>
ค่ะ
หกสี่สี่เก้าครับ
โอ้สี่เก้าค่ะ
เลขตัวนี้ผมคำนวณได้ครับสี่เก้านะ
โอ
ค่ะโอ้
ตรงๆเลย
้
ค่ะ
ค่ะพี่ก็ตรงกับหลายๆเซียนที่แอดนำเสนอไปแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมไม่ใช่เอาโลกเลขผู้อื่นมาบอกแต่เป็นเลขของผมโดยตรงเลยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะกลัวดังเกินกลัวมันไม่มาค่ะพี่
ตอนนี้ตัวกันอยู่หกสี่นะครับหกสี่ตัวกัน
หกสี่ตัวกัน
อ๋อ ตัวเน้นคือ
ก็ประมาณหกสี่
ตัวเน้นคือสี่เก้าใช่ไหมคะ
หกสี่เก้าหกสี่ก็ก็ไม่แน่บางทีนะ
อ๋อ
อันนี้รองเนาะอันนี้
มาแทนสี่เก้าก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าระหว่างสี่เก้ากับหกเก้าแอดเลือกหกโอ้สี่เก้ากับหกสี่แอดเลือกหกสี่ดีกว่าเพราะว่าสี่เก้ามันดังเกินค่ะ
หกสี่
เพราะว่าบางทีเก้าเป็นหกก็ได้ครับแต่คนคน
ค่ะ
ตัวเดียวกัน
คนไม่ สนใจไม่ไม่มีสติการซื้อต้องมีหกเก้าเป็นหกหกเป็นเก้าเลย
ค่ะ ค่ะเพราะ มันตัวเดียวกันเนาะตีลังกาเป็น
ค่ะพี่
ครับ
เก้าเป็นหกค่ะ
ครับส่วนมาก
อ๋อ
คนซื้อไม่ค่อยคิดให้ลึกๆ
จ้ะไม่ค่อย
ค่ะ
อย่างนั้นแหละ
คิดลึก
พี่ใช่ค่ะ
ต้องคิดให้ลึกๆหน่อย
ค่ะ
ซื้ออย่างมีสติเขาเรียกว่าอย่างนั้นซื้ออย่างมีสติ
ค่ะ
ใช่ค่ะพี่
ค่ะ ต่อไปเลขล่างค่ะคุณพี่
<laughs> วิ่งล่างค่ะ
เลขล่างตัวเดียวนะครับ
วิ่งล่าง
งวดนี้ตัวเดียวเลขเลขเลขสูตรคำนวณผมโดยตรงเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาตัวเดียวกันแขนเลยครับ
ค่ะ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งครับกลับด้วย
ของ
เท่านั้นแหละ
แล้วเลขวิ่งล่ะคะพี่
ล่าง
เลขวิ่งก็สี่เหมือนเดิมนะครับ
อ๋อสี่เหมือนเดิมนะคะ
อ๋อ
บางทีก็ขึ้นขึ้นล่างขึ้นบนนะครับ
คือ จับคู่ก็คือหนึ่งสี่สี่หนึ่งกลับด้วยเนาะพี่เนาะ
อ๋อ
ครับสี่หนึ่งหนึ่งสี่ล่างตัวเดียว
ค่ะ อย่างนี้แหละไม่เยอะดีค่ะ
อ๋อค่ะ
ชอบค่ะ
โอ้ยตัวตัวเลขก็น่าลุ้นเหมือนกันค่ะพี่
มันเป็นเลขสูตรผมโดยตรงเลยผมไปเอาเลขใครมามาออกหรอครับ
ค่ะ
พูดด้วยความจริงใจล่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่ เอฟ ซี ชอบค่ะถ้าเลขน้อยชุดแบบนี้ค่ะพี่
ไม่ต้อง
เดี๋ยววันเดี๋ยววันหน้าเลขออกวันที่หนึ่งผมจะให้วันที่สองเลยก็ได้ถ้า
ไม่ต้องเยอะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อ
โอ้ยชอบค่ะ
ค่ะเนาะ ชอบชอบค่ะพี่ <laughs> ต่องวด
ต่อต่องวด ลงก่อนเข้าค่ะ
ออกก่อนเพื่อนเขาเลยออกวิ่งก่อนเพื่อนเขาเลย
ค่ะ
ค่ะ ก็ให้คุณพี่ทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี ฟังอีกรอบค่ะพี่
เลขเลขสามตัวครับสามตัวด้วย
อ๋อมีสามตัวด้วยใช่ไหมคะ
โอ้สามสามตัวด้วยเหรอคะเอาแป๊บหนึ่งค่ะ
บาง บางทีอาจฟุกครับอาจฟุก
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวจดต่อเลย
ค่ะ
เขาว่าเลขปราบเจ้ามือ
อ๋อ
ค่ะ
ฉายา
เลขปราบเจ้ามือ
ปราบเจ้า ครับปราบเจ้ามือ
ค่ะสาม
ให้อยู่หมดได้เลย
สามตัวตัวไหนคะ
ค่ะ
สองสี่เก้าครับ
สองสี่
สองสี่เก้าค่ะ
เก้า
แล้วก็สามหนึ่งสี่
สาม
สาม หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ค่ะ
แค่นั้นแหละครับมาเยอะหรอกเลขผม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เอามาโชว์ที่กล้องให้ เอฟ ซี ดูหน่อย เดี๋ยวจะทวนตัวเลขอีกรอบนะคะพี่
ผม
ค่ะให้คุณพี่ทวนอีกรอบก็ได้ค่ะ
เห็นไหม
เพราะว่าแอดจะเอาตัวเลขมาใส่หน้ากล้องแล้วค่ะ
เห็นไหม
ทวนก็หกสี่ แล้วก็ สี่เก้า
ค่ะ
ค่ะ
หก แล้วก็เลข หนึ่งสี่หกสี่สี่เก้าแค่นั้นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีสามตัวด้วยเนาะคุณพี่เนาะ
สามตัวก็สองสี่เก้าสามหนึ่งสี่แค่นั้นแหละครับ
ค่ะ
ค่ะ
หวยผมเนี่ยหวยปราบเจ้ามือ
โอ
หวยปราบเจ้า
ฉายา
้
มืออ๋อ
ค่ะโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะขึ้นหัวปกว่า สูตรมาใหม่ปราบเจ้ามือ
<laughs>
หวยปราบเจ้ามือเลย
จากสารคาม
<laughs> จากสารคามจะปราบเจ้ามือ
แต่
<laughs>
แต่ถ้าออกถูกอะผมจะออกวันที่สองเลยก็ได้
ค่ะอ๋อ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ผมออกไปช่องไหนเขาก็มารับผม
โอ้
เพราะว่า
เอา
ผมไปก็มีคนตอบรับตอบรับผม รำคาญมันเวลา โทรไปเขาก็มารับสายมารับสายทุกช่องเลยไม่เป็นไรไม่รู้
โอ้
อ๋อ สงสัยดวงไม่เข้ากันค่ะพี่
โทรมาทาง
สายเลย
<laughs> เนาะ
นี้เลยค่ะคุณพี่
ค่ะคุณ
ทางนี้รับตลอด
แสดง
คุณพี่
<chuckles>
แสดงว่า
โทรมากี่รอบคะที่โทรหาแอดคะ
แสดงว่าละอองมีวาสนามีบุญเยอะนะเนี่ย
ก็นั่นแหละถึงว่าค่ะพี่
ค่ะ เออ
มีวาสนามีดวงเยอะจากผม
วัดบุญเออบุญแบบบุญวาสนาไอ้นี่กันค่ะ
ผมแสดงว่า
ค่ะนี่
ดวงดวงสมพงษ์กันค่ะคุณพี่
<laughs>
นี่ผมก็ไปเยอะหรอกแค่นั้นแหละแต่ให้ทุกงวดอย่างอย่างนี้
ค่ะ จ้ะ
นะ
ไม่
ก็ไฮไล
ค่ะ
ไม่เยอะแหละดีค่ะ
ท์ก็ตัวนี้แหละครับ
ซื้อง่ายดีค่ะคุณพี่
มั่นใจมากใช่ไหมคะ คุณพี่งวดนี้มั่นใจมากแค่ไหนคะ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่เอาล้าน
อ๋อ
โอ้ค่ะ
มาเขาหรอกล้านเดี๋ยวเขาจะว่าผมคุย
มั่นใจเต็มร้อยเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ถ้าร้านเขาว่าคุยมากเขาไม่ดีเอาร้อยแหละ
อืม
อ๋อค่ะ
แค่ร้อยก็พอ
คุณพี่จะอยากจะให้ลงเบอร์โทรไหมคะ
เบอร์โทรผมอย่าครับอย่าพึ่งเลยเรื่องนี้
อ๋อ
อ๋อ
ก็
ค่ะ
เดี๋ยวให้เลขเข้าก่อนเนาะพี่เนาะ
เนี่ยมันเป็นเข้าผมก็ไม่ให้เพราะว่าผมก็
อ๋อคือสงวนเนาะ
อ๋อ
คือ
จ้ะจ้ะจ้ะไม่เป็นไรค่ะ
อ่า เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะมือ
อ๋อ
เดี๋ยวจะมือปักตามถึงบ้านอีก
อ๋อใช่ใช่พี่
อ๋อ
ตามถึงบ้านอีก
เนาะใช่เดี๋ยวเขารู้เบอร์โทรเนาะเจ้ามือจ้า
ค่ะค่ะค่ะ จ้ะจ้ะโอเคค่ะ
ครับ อันตรายอันตราย
อันตรายค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้แอดก็ขอขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะ
แอดก็ขอขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะ
ครับผม
ที่แบ่งปันแนวทางให้กับช่องมิว channel นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะพี่
คอยรวยๆทุกคนนะครับ
ค่ะ
สาธุค่ะพี่
ค่ะ